วันนี้นะคะ อนุญาตเป็นสาวสกอยซ้อนมอเตอร์ไซค์เจ้าถิ่นพาเพื่อนๆไปชมบ้านสวนในเนื้อที่หนึ่งไร่ค่ะ มากับเจ้าถิ่นทั้งทีมาเลนธรรมดาโลกไม่จำแน่นอนค่ะ บริเวณแยกที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าแยกกมสิบแปดค่ะถ้าเราขับรถตรงขึ้นไปนะคะ จะเป็นจังหวัดหนองบัวลำพูกับจังหวัดเลย แต่ตอนนี้เราเลี้ยวขวามาแล้วค่ะ บริเวณบ้านนะคะที่เราจะพาเพื่อนไปชมเนี่ยห่างจากสี่แยกกมสิบแปดนี้เพียง หนึ่งจุดห้า กิโล เพื่อนๆตามไปชมกันเลยนะคะ มาถึงแล้วค่ะเพื่อนเห็นรั้วสีส้มๆนี้ไหมคะ เริ่มจากตรงนี้นะคะ จนไปสุดตรงนู้นเลยค่ะเพื่อนๆ ให้เพื่อนดูโดยรอบนะคะ ความกว้างของหน้าแปลงอยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะคะ ความกว้างของประตูนี้ประมาณ หก เมตรค่ะ เพราะว่ากว้างมากค่ะเพื่อน เราจะพาเพื่อนเข้าไปด้านในบ้านกันนะคะ จะแบ่งเป็นสองฝั่งค่ะเพื่อนฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา แล้วก็มีถนนผ่าตรงกลางนะคะ ถนนนี้ก็เริ่มจากประตูรั้วนะคะ ยาวไปจนถึงเกือบสุดแปลงเลยนะคะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นส่วนของห้องครัว แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็นส่วนของตัวบ้านค่ะ บ้านก็จะเป็นบ้านไม้นะคะ มีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำในบ้านไม้นั้นนะคะ ก็จะมีการต่อเติมไปด้านหลังอีก ส่วนฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ แยกออกจากตัวบ้านชัดเจน ห้องครัวนี่มีขนาดความกว้างประมาณ หก เมตรค่ะเพื่อนลึกอยู่ที่ สามเมตรครึ่งค่ะ จะมีห้องน้ำอยู่สองห้องนะคะ ห้องน้ำฝั่งซ้าย แล้วก็ห้องน้ำฝั่งขวา โดยมีห้องครัวอยู่ตรงกลางค่ะ ตัวห้องครัวนะคะ ก็จะทำจากเสาสำเร็จแต่ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยค่ะเพื่อน ไม่มีเลยนะคะ แต่เสาะแสวงหารอยแตกรอยร้าวแต่ไม่มีเลยค่ะเพื่อน ถือว่าเขาทำได้แข็งแรงมากๆ อันนี้ก็ให้ดูลานโล่งๆบริเวณห้องครัวนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มดูที่ตัวบ้านกันเลยนะคะ เริ่มจากโรงจอดรถเลยค่ะ โรงจอดรถนะคะ สามารถจอดรถได้สองคัน เป็นส่วนที่ต่อเติมออกมาจากตัวบ้านนะคะ พอจอดรถเสร็จก็เดินสามารถเดินเข้าบ้านได้เลย เพราะเขาจะมีประตูอยู่ด้านข้างนะคะ ไว้สำหรับขึ้นบ้าน ส่วนต่อเติมสีเขียวที่ยื่นออกมานี้นะคะ ก็จะเป็นห้องเก็บของค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนเข้าไปดู อันนี้เขาก็จะปูเป็นกระเบื้องลายสีนะคะ สีสดใสเลยค่ะ จะไว้สำหรับเก็บพวกตู้เสื้อผ้านะ หรือจะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องรับประทานอาหาร ก็เห็นมีบันไดนะคะที่ยื่นออกมานะคะ พอเราเปิดประตูเข้าตัวบ้านเสร็จ เราก็เดินขึ้นบันไดเข้าตัวบ้านใหญ่ได้เลย นี่ก็จะพาเพื่อนมาดูโดยรอบนะคะบริเวณโดยรอบของตัวบ้าน บ้านก็จะเป็นบ้านไม้นะคะเพื่อน ขนาดหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ แล้วก็มีห้องโถงใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นชานหน้าบ้าน บันไดห้าขั้น มองไปนี่จะเห็นสวนโล่งๆกว้างๆนะคะ สะอาดนะคะ โล่งดีมากๆเลยนะคะ เจ้าของเขาก็จะปลูกต้นไม้ตามแนวรั้ว ค่ะ รั้วฝั่งขวามือ ขวามือนี่คือไม่มีรั้วนะคะ ฝั่งนี้คือไม่มีรั้ว กับด้านหลังไม่มีรั้ว จะมีรั้วด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างฝั่งซ้ายค่ะ แต่เขาจะล้อมลวดหนามไว้นะคะ ตลอดแนว เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูว่าเขาถมสูงขนาดไหน ถมมาหลายปีแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ใช้ ถ้าเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านนี่ถมสูงกว่าเพื่อนบ้านประมาณเป็นเมตรอยู่นะคะ เพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นนาค่ะ นี่ให้เพื่อนดู มองไปก็จะเห็นทุ่งนาของเพื่อนบ้านนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ร่มรื่นแล้วก็สะอาดสะอ้าน ที่สำคัญก็คือไม่ได้เป็นสวนโล่งๆแบบไม่มีเพื่อนบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นบ้านสวนแบบมีเพื่อนบ้านล้อมรอบทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าเลยนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแปลงนาของเพื่อนบ้าน เทียบไปจริงๆแล้วเจ้าของบ้านเขาเขาค่อนข้างจะจัดบ้านได้ลงตัวนะคะ จริงๆมีประตูทางออกอยู่สองทางนะคะ ตรงนี้ก็มีอีกทางหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงที่เราเข้ามาเมื่อกี้อีกทางหนึ่ง แต่ตรงนี้เขาไม่ได้ใช้ประโยชน์นะคะ เขาก็เลยปิดไว้ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมแนวรั้วที่อยู่ข้างบ้านสีฟ้านะคะ ก็จะเป็นแนวรั้วคอนกรีตยาวจนสุดเลยนะคะ ประมาณ สี่สิบ เมตร เนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ ห่างจากจังหวัดอุดร สิบแปด กิโล ขนาดความกว้างของหน้าแปลง สี่สิบ เมตร ลึก สี่สิบ เมตร ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้า ล้านบาท ก็จะมีบ้านทรงไทยนะคะ ที่เป็นบ้านไม้ แล้วก็มีส่วนต่อเติม แล้วก็ส่วนนี้ก็จะมีห้องครัว ก็ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ค่าโอนคนละครึ่ง เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อแต๊กมาได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ยินดีเปิดบ้านให้รับชมทุกท่านเลยค่ะ ยังไงต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่รับชมจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ